มหานครแห่งความสุข ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โฆษิตทำบุญวันเกิด เปิดนโยบายที่วัดอรุณ ดร.โฆษิต สุวินิจจิต ผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครหมายเลข ยี่สิบสี่ ทำบุญคล้ายวันเกิดครบรอบ หกสิบสาม ปี ตรงฤกษ์บรรธงชัย ห่มผ้าพระปรางที่วัดอรุณ ทำพิธีบวงสรวงสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเอาฤกษ์ประกาศยืนหยัดในความซื่อสัตย์ชูนโยบาย กรุงเทพมหานครแห่งความสุข ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อเวลา เก้านาฬิกา ดร.โฆษิต สุวินิจจิต อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และเป็นผู้สมัครอิสระเข้ารับเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครหมายเลข ยี่สิบสี่ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีดร.ชยุต มารยาทและนายเขมพล ฉัตรวิทยา ได้นำคณะอาสาสมัครกลุ่มกรุงเทพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หกสิบสาม ปี ร่วมกันห่มผ้าพระปรางวัดอรุณราชวราราม เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร ถวายสังฆทาน อาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เก้ารูป พร้อมประกอบพิธีบวงสรวงสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ โบสถ์น้อย โดยมีพราหมณ์ฉัตรชัยทองสวัสดิ์เป็นเจ้าพิธี ซึ่งดร.โฆษิตยังเป็นประธานกล่าวสัตยาธิษฐานสาบานต่อหน้าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชว่า หากได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และทำงานเพื่อความสุข พัฒนาคุณภาพคนกรุงเทพด้วยความตั้งใจ ดร.โฆษิตยังได้กล่าวอีกว่าวันนี้ถือเป็นวันเกิดครบรอบ หกสิบสาม ปี ซึ่งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ เมื่อถึงวันเกิดก็จะมีการนัดรวมตัวสังสรรค์กินดื่มกับพรรคพวกอย่างไร้สาระ กระทั่งหลายปีก่อน ได้มีโอกาสบรรพชาถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่เก้า พร้อมเหล่าศิษย์เก่าอำนวยศิลป์ที่วัดเทพศิรินทร์ โดยตนตัดสินใจบวชยาวครองผ้าเหลืองเลยลาสิกขาไปถึงหนึ่งปี ทำให้เห็นวิถีชีวิตของคนกรุงเทพมหานคร ผ่านการเดินบิณฑบาตยามเช้าว่า คนเมืองหลวงยังต้องได้รับการช่วยเหลืออีกมากมาย โดยเฉพาะปัญหาความยากจนในชุมชน การมีหนี้สินซึ่งนำพาชีวิตไปสู่คดีแพ่ง บานปลายไปถึงคดีอาญา ซึ่งเมื่อมีโอกาสได้เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม จึงผลักดันเรื่องการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสอง นำไปสู่การจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนในกรุงเทพมหานครไปแล้วจำนวน สองร้อยหกสิบ แห่ง ส่วนที่เลือกเดินทางมาทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หกสิบสาม ปีที่วัดอรุณราชวราราม พร้อมประกอบพิธีบวงสรวงสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้น เนื่องจากสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงตรากตรำลำบากกู้ชาติกู้แผ่นดิน โดยการรวบรวมไพร่พลเป็นก๊กเหล่าร่วมสู้กับทัพใหญ่ของข้าศึกจนนำเอกราชคืนมาสู่ชาติไทยได้ด้วยความศรัทธา ประกอบกับคณะอาสาสมัครกลุ่มกรุงเทพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของตนนั้น ก็มีแต่บุคคลที่มาช่วยเหลือกันด้วยศรัทธากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพบกันเกิดจากธรรมะจัดสรรต่างเห็นพ้องต้องกันว่ากรุงเทพมหานครต้องการผู้ว่าราชการที่มาจากสังกัดอิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แอบแฝงด้วยขั้วการเมืองพรรคใดๆ ทุกคนเห็นภาพชัดเจนได้จากสถานการณ์น้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา การเมืองกับกรุงเทพมหานครทำงานไม่สัมพันธ์กัน ดอกเตอร์โฆษิตยังได้กล่าวอีกว่าตนเป็นคนอยู่อาศัยในชุมชน พักอยู่ที่ชุมชนสุนทรสิริเขตห้วยขวาง ได้สัมผัสกับชีวิตชาวชุมชนจนทราบว่าเรื่องทุกข์เข็ญส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นคือความยากจนจากปัญหาเศรษฐกิจและปัจจุบันยังมีเรื่องโควิด สิบเก้า เข้ามาซ้ำเติม ดังนั้นนโยบายกรุงเทพมหานครแห่งความสุข ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นใช่เพียงจะเปิดโอกาสให้กับประชาชนหลากหลายอาชีพได้มีโอกาสทำมาหากินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น แต่ข้าราชการกรุงเทพมหานครจะต้องทำงานเพื่อคนกรุงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะภาคสาธารณสุขที่จะต้องมีการ บริการกันให้ได้ คนป่วยคนไข้ไม่สามารถเลือกได้ว่าจะป่วยในเวลาหรือนอกเวลาราชการ การทำธุรกรรมกับสำนักงานเขตก็ต้องให้บริการถึงที่สุด ไม่ต้องลางานลาเรียนไปทำธุระที่เขตให้เสียเวลางาน เสียค่าการศึกษา ซึ่งนโยบายที่ชัดเจนนั้นตนจะแถลงให้ทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้ง หลังจากที่ประชาชนฉลองเทศกาลมหาสงกรานต์กับครอบครัวอย่างมีความสุขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นิวส์ ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน